จุดประสงค์หลักของผู้ที่จะซื้อ PlayStation ห้า มาเนี่ย ก็ต้องซื้อมาเล่นเกมกันใช่ไหมล่ะ ด้วยขุมกำลัง ซี พี ยู อันแรง พร้อมกับที่จะ present เกม Next Gen ใหม่ แต่คลิปนี้ผมจะมาบอกเกี่ยวกับ PlayStation ห้า นอกเหนือจากการเล่นเกมแล้วเนี่ย มันมีอะไรอื่นๆที่เด่นน่าลองใช้กันบ้าง ไปดูกันเลย ผมจะเน้นไปทางมีเดียความบันเทิงอย่างดูหนังฟังเพลง เรามาสังเกตดูที่รีโมทของ PlayStation ห้า ดูสิ เราก็จะพอรู้กันแล้วว่ามันต้องมีแอปไหนบ้าง ที่จะสามารถใช้บน PlayStation ห้า ได้ อย่างดูวิดีโอสตรีมมิ่งเนี่ย มี Netflix ที่เป็นนิยมทั่วโลกเลย รวมถึงประเทศไทยเราก็ฮิตมากนะ และก็ยังมี Disney Plus ซึ่งปัจจุบันยังไม่เปิดในประเทศไทยเรานะ ซีรีส์หนังจาก Marvel นี่เพียบและล่าสุดเลยครับ Apple ที วี จะนำเข้ามาอยู่ใน PlayStation ห้า ด้วย รวมถึง พี เอส สี่ ก็มีด้วยนะ หรือจะเป็นแอปนิยมอย่าง YouTube ก็มีมาเหมือนกันแน่นอน ส่วนถ้าใครอยากฟังเพลงเนี่ย ก็จะมี Spotify มานะครับ ซึ่งถ้าพูดถึง Spotify เนี่ย เพื่อนๆก็น่าจะฟังบนมือถือเป็นหลักใช่ไหมล่ะ เพราะตั้งแต่มี พี เอส สี่ มาเนี่ย หลายคนก็บอกว่าไม่ได้ใช้หรอก แต่ถ้าแต่ผมมีข้อแนะนำว่าถ้าคุณเล่นเกมไปด้วยฟังเพลงไปด้วยเนี่ย ผมว่ามันก็โออยู่นะ เพลงก็มีให้เยอะแยะมากมาย ถ้าใครอยากสตรีมเกมเขาก็มีแอป Twitch สามารถไลฟ์ระหว่างเล่นเกมได้เลย หรือจะไปดูคนอื่นที่เล่นเกมเก่งๆอ่ะผ่านแอปนี้ก็ได้ใน Play ห้า และที่พิเศษในส่วนของ YouTube เนี่ย เราจะสามารถแคสเกมลงได้ง่ายขึ้น อาจจะมีแอปช่วย support หรือเปล่า ก็ต้องรอดูกันบอกเลยเกมเมอร์นี่ยิ้มแน่นอน แต่จะรองรับการสตรีมระบบภาพถึง โฟร์ เค เอช ดี อาร์ หรือเปล่าเนี่ย ก็ต้องรอดูกันด้วยนะ จริงๆมันยังมีแอปมีเดียยอดนิยมอีกเยอะแยะมากมาย และแอปพวกนี้แหละไม่ต้องโหลดครับ เพราะมันจะมาอยู่ในหน้า Home Media ติดตั้งมาให้เลย เป็นไงกันล่ะ เห็นแบบนี้แล้ว Play ห้า ไม่ได้มีไว้แค่เล่นเกมแล้วนะสุดท้ายก่อนจะลากันไป ผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้เพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ยิ้มเลยสิ รอกันหน่อย เดี๋ยวก็ได้เล่นกัน แต่แว่วๆมาอาจจะไม่ใช่ปีนี้แล้วล่ะ หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์สนับสนุน พวกเราด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe ให้ memologic ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้เราสร้างสรรค์คลิปดีๆแบบนี้ออกมา ส่วนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ แค่คิดชีวิตก็เปลี่ยนแล้ว